บอสหนุ่มออฟฟิศกลับมาถึงห้องพักตอนเกือบเที่ยงคืน เขาเพิ่งย้ายมาได้ไม่กี่วัน ห้องชั้นบนสุดปลายทางเดิน ไม่มีใครอยู่ติดกัน ตอนกำลังจะหลับ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ก๊อก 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 เขามองนาฬิกา เที่ยงคืนพอดี บอสเดินไปส่องรูตาแมว แต่หน้าห้องไม่มีใคร เขาเปิดประตูแง้มดู ทางเดินเงียบว่างเปล่า แต่พอกลับเข้ามาในห้อง ประตูหลังเขากลับปิดเองดังปั้ง ร่างกายขยับไม่ได้ทันที แขนขาหนักเหมือนมีบางอย่างกดไว้ เสียงเคาะดังอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากประตูในห้องน้ำ ก๊อก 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 ตามด้วยเสียงหญิงสาวกระซิบจากด้านในว่า เปิดให้หน่อย หนาวจัง ไฟในห้องดับวูบ บอสเห็นเงาดำข้างประตูห้องน้ำ ค่อยๆเคลื่อนมือซีดขาว เอื้อมออกมาจากช่องว่างใต้ประตู จากนั้นทุกอย่างก็เงียบ ตอนเช้าเขาพบประตูห้องน้ำเปิดแง้ม และรอยมือเปียกน้ำเต็มพื้นไปหมด